สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรก ฟอเรสต์ช่วงนี้เอาแน่เอานอนกับฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ได้จริงๆ หลังที่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง จาก ห้า เกมหลังในลีก ทั้งเกมนี้ยังต้องบุกไปเยือน เอติฮัดที่ล่าสุดบุกไปแพ้ถึง หกต่อศูนย์ ฉะนั้นเกมนี้ ฟอเรสต์แพ้เป็นแน่ คู่ที่สองคริสตัล พาเลซมีฟอร์มการเล่นที่แผ่วลงไปมากพอควร แถม สาม เกมล่าสุดที่พบกันคริสตัลยังไม่สามารถเอาชนะฟูแล่มได้เลย มองแล้วเกมนี้ ฟูแล่ม แจมกว่า คู่ที่สามเบอร์ลี่ มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่สุดๆ แถมแพ้รวดจาก สาม เกมเหย้า บ่งบอกให้เห็นถึงฟอร์มเกมรับที่ละหลวมสุดๆ ทั้งเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งกว่า ฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดชัย คู่ที่สี่บาเยิร์น มิวนิกชนะ สาม เสมอ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังในลีก ชี้ให้เห็นถึงฟอร์มเกมรุกที่เฉียบคมสุดๆ แถมเกมนี้ยังได้ลงบู๊กันในรัง รับรองว่าเสือเหลือง ใส่สุดอย่างแน่นอน ฟันธงบาเยิร์น มิวนิกยิงพรุน คู่ที่ห้าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ มีฟอร์มการเล่นที่แน่นอนในลีก ทั้งยังได้เปรียบจากสถิติที่พบกันด้วยชนะ เก้า จาก สิบ นัดที่พบกัน ทั้งเกมนี้ยังได้ลงแข่งในถิ่นที่คุ้นเคย เชื่อเกมนี้ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับชัย ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ